สอจอ
โอ้สจ
สอจอโจ๊ก อันนี้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย
น้ำยาเคลือบเงา งาอันนี้ไง
น้ำยาเคลือบเงา อู้อู้ น้ำยาอะไรเนี่ย ฮะ
ไม่รู้ว่าสั่งเพจนะ
เหรอ เอ้ยเงาจริงว่ะ
แต่ว่ามันเช็ดยางไว้เช็ดยางอืม
ใช่ไหม เช็ดยางเงาเลยใช่ไหม
มา
ใช่ไหม เออเว้ย เออของพี่โจ๊กเงาอ่ะ ดำดำนานไหมเนี่ยแบบเนี้ย
ทีเด็ดบ้านกวดเด็
จริงอ่ะ
อืม
ไม่มันดำนานปะ
นานแต่ว่าเป็นอาทิตย์อ่ะแต่ห้ามโดนน้ำมันโดนน้ำไม่ได้
เหรอ
ใช่โดนน้ำมันเป็นคราบ
แล้ว แล้วว่าอันนี้ก็เงาอันนี้น้ำยาอะไรนี่
น้ำยา
ขัดสีนี่
อันนั้นขี้เปียก
โอ้อันนี้อันนี้ขัดยางป่ะ
อืมไอตัวขัดยาง
โอ้ห้ามโดนน้ำป่ะอยู่เป็นอาทิตย์เลยป่ะ
อ่า
เดี๋ยวเอาไปเช็ดยางคันนู้นหน่อยได้ไหม
ได้เลย
เย้ย
เฮ้ย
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 อันนี้เราไม่บอกยี่ห้อครับ นะ จริงเหรอ
อะไรไม่รู้ ไม่รู้แกมาดูคนอื่นเป็นยืนดู
เออว่ะ เงาว่ะโจ๊ก
แล้วมันก็จะเงาอย่างนี้ตลอด
มันเป็นอาทิตย์เลยจริงไหมเนี่ย
ใช่
ขี้โม้ไหมเนี่ยพี่
แต่ห้ามโดนน้ำ
อ่ะถ้าโดนน้ำออกเลยใช่ไหม
มันจะเป็นคราบห้ามโดนน้ำเป็นคราบด่างๆ
เป็นคราบแบบไหน เหรอ คราบด่างๆเลยเหรอ เอาใส่ตรงไหนตรงอกนะ
อันนั้นน้ำน้ำน้ำเปียก
โอ้
เปียกยังไง เนี่ย
อันนี้อะไร
นี่ไง
อ๋อนี่นะ โอ้มันขัดยางโดยเฉพาะเลยเหรอ โอ้นี่นี่นี่ซิลิโคนบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป้องกันความร้อน
ทำไมเหมือนมันโหลดไม่เท่ากันอ่ะพี่เดิม
นะอันนี้นะไหนต้องเอาไปเช็ดคันนู้นหน่อย ไอเช็คเซ็ตตั้งแต่เมื่อวานยังไม่เสร็จอีกเหรอฮะ
อะไรเมื่อคืน
ว่าตั้งแต่เมื่อคืนอะ ว่าตัดทรงผมใหม่แล้วเว้ย
เท่ไหม
เออ
เอาเขาจะเป็นเด็กโคราชแล้ว
เอาเขาจะเป็นยามแล้วดิพี่ไม่สมัครยามเหรอให้มาเฝ้าหน้าร้านหน่อยเฝ้าหน้าร้านพี่หน่อย
เนี่ยจะเป็นเด็กโคราชแล้วนี่
ฮะ นั่นเลย
เขาย้ายสมโนครัวมาแล้ว
ไหนอันอันอันไหนอันไหนเงาดีกว่าอันนี้อันนี้เงาดีไหมนี่เช็ดยางพี่แซมได้ไหม
อืม อันนี้ไม่เอา
โอ
สู้
ไม่เรียกหร้อกเช็คยางตรงนี้
ตัวพี่โจ๊กไม่ได้หรอ
ไหนพี่โจ๊กเอามาเช็ดยางผมหน่อยสิว่าแกเดินอ้อมรถเลยวะ เออ
เอาไง
เป็นไงเงางาม
ไอ้ที่
ฮะ
ลงไปรอบนั้นได้
อันนี้ลงอยู่ร้านนะเนี่ยมันยางดำไม่เท่าไหร่เลย
ได้ถึง ล้าน
เออว่ะเนี่ย
ล้านวิวไหม
ไม่ไม่ไม่ลงอยู่ไอ้ที่ไอ้อัดฉีดนั่นน่ะ
อ๋อ
ไอ้ อัดฉีดยอดเลี้ยนอ่ะ
นะ
เออเมื่อวานเองอันนี้อันนี้เอออันนี้ดำกว่าวะ นะ
ดำไหม
ดำดำดำดิ
ร้อยกว่าบาท
โอ้ดูดิ
ใช้ได้โคตรนาน
ไม่เงาเปียบเลยวะ อันเนี้ยเนี่ยเช่นเมื่อวานมันหายดำแหละ มันไม่ค่อยเงาเนาะแต่อันเนี้ยเงาเงาจัดเลยอะ โอ้ฮะ ฮะ เงาเกินเนาะ ดูอะ ก็เงาอะโคตรเวอร์อะเงาโคตรเวอร์อะพี่โจ๊ก เฮ้ย ไอ้แซ็กเงาโคตรเวอร์อะ อุ้ยมันเงาเลยอะ อุ้ยมันเวอร์เกิน มันมันเวอร์จริงพี่โจ๊กพี่โจ๊ก
มันไม่เวอร์หรอกมันก็อยู่
มัน ไม่ไม่มันมัน
มันก็อยู่อย่างนี้ตลอดนะ
ใช่ไหม
อืม
อันนี้มันไม่ใช่ยางดำเนี่ยมันขัดยางเงาแล้วเนี่ยดูอะแบบ
เห็นไหมล่ะอ้าวเราชอบแบบนี้อยู่แล้ว
เห็นเห็นเงาพี่โจ๊กไหม
เห็น <laughs> อ้าวเราก็ต้องการแบบนี้อยู่แล้ว
ดูดิ เออใช่ใช่ใช่แต่แบบอู้เงาแบบ เงาจ๋าเลยอะ ดูดูทางนี้ว่ะไอ้ดูดูดูพี่ไอ้ตรงตรงยังไม่ขาดดูนะ
อืม
ไอ้ตรงขาดนี่แม่งเงาใช่ไหมเลยวะ
มันอยู่อยู่นาน มันก็จะดำอยู่งั้นอ่ะ
โอ้
เป็นอาทิตย์อ่ะถ้าไม่โดนน้ำ
ถ้าไม่โดนน้ำ สมคำล่ำลือเว้ย
ไม่เรื่องหรอกของแซกอ่ะ
ใช่ไหม
อืมเอาขี้เปียกผสมน้ำมันไปไม่ถึงไงต
นี่พี่ ตรงตรงข้างล่างเนี่ยข้างล่างเนี่ย เหลือ้
องขยับนี่
โอ้แจ๋วแจ๋ว โอ้ดำเวอร์
ไม่เบื่อแล้ว
ดูดูอันนี้ ก็ดูขอขอโทษนะครับ อันนี้ไม่ไม่เงาเลยเนี่ย
นี่ดูคุณ
อุ้ยดูอันนู้นเงา มาเล่นกับพี่โจ๊ก โคตรเงาอ่ะเนาะเซ็ก ฮะ
สู้เขาไม่ได้
ดูอ่ะ
พอแล้วเราสั่งไหม
โอ้โห